ย
เจ้าวาดวัดราชนิยมธรรมวัดหนองปะคี
สายไฟระวังลื่น
ท่านพระปฏิกาอัฐพลอัฐกาโม ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชนิยมธรรมวัดหนองปะคีพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูป และคณะกรรมการชุมชนและคณะกรรมการวัดนะครับวันนี้เราได้รับความ ดูแล และ เป็นอย่างดีโดย ทางเทศกิจของ สำนักงานเขตสายไหมอปปร เขตสายไหม ท่านดรสมชาย เวสารัชตกูล อดีตรัฐมนตรี
สวัสดีน้องโรส
ว่าการกระทรวงพาณิชย์
<laughs>
ท่านสก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งก่อนเดี๋ยวค่อยกลับกล้องค่ะ
ดร รัตติการแก้วเกิดมี
โอ้ยนี่คนขายดอกไม้
สมาชิก สภากรุงเทพมหานคร
สวยๆสวยๆเลย
เขตสายไหมของเรา
ดูกระทงกระทง
นะครับได้ให้ความ
ขอบคุณค่ะน้องโรสนา
อนุเคราะห์ในการเป็นสปอนเซอร์ ในการจัดงาน อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นเวทีประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับที่โรงเรียนปัจจยะ
นี่เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วพี่จะรำตรงนี้นะคะ
นะครับ และด้านศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ก็จะมีภาพยนตร์ให้กับพี่น้องได้รับชมกัน นะครับเรามาร่วมสนุกสนาน
มากินขนมจีน
สืบสานประเพณีไทย
น่ากินมาก
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ยังไม่ได้รำเลยนะเนี่ยเพิ่งซ้อม
ประเพณีลอยกระทง
ซ้อมไปสองรอบเหงื่อแตกป๊อก
นะครับ เดี๋ยวทางวัดราชนิยมธรรมนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับอีกหนึ่งงาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ตอนนี้มาหา มาลง
หกสิบเจ็ด ถึงวันที่หนึ่ง
ลง ลงอาหารนะคะ
ธันวาคม
มาค่ะมาค่ะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ทักทายกันนะคะ
หกสิบเจ็ด สิบวันสิบคืน นะครับทางวัดก็จะมีงาน
อุ๊ย ชุดสีชมพูมาทำอะไรอ่ะมาไวมากเลย
นะครับสินค้าโอท็อป นะครับ จากสำนักงานเขตสายไหม
มาไวมากเลย สวัสดีค่ะ
มาจำหน่าย
โอ้
นะครับที่ประชาสัมพันธ์
ใช่นู่นแถวอยู่นู่น แถวอยู่นู่น <laughs> อย่ามาทางลัด
ให้กับพี่น้อง ในวัดราชนิยมธรรมวัดหนองปะคีของเรา
อย่ามาทางลัด
ได้รับทราบ
นางรำ นางรำนะคะ
ถ้าเสียงนี้ไปรบกวนเวลาพักผ่อนของท่าน
ตรงนี้คืออ่า
นะครับ
ให้มาให้มาทานอาหาร
เราก็ต้องขอกราบประทานอภัย
อย่าอย่าอย่า
พี่น้องที่อยู่
อย่า อย่าซื้อตั๋วลัด
ในละแวกนี้เป็นอย่างสูงนะครับ
นู่นนะเป็นแถวด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเราไม่รีบยังไม่หิว
นักดนตรีหิวข้าวไปที่โดมสีน้ำเงินเลยนะครับ
เดี๋ยวนั่งทำอย่างอื่นก่อน
นะครับไปทานข้าวได้เลยนะครับ
นะนาง
ทางแม่ครัวจัดไว้ให้แล้วนะครับ
นะนางรำมาทานข้าวได้เลย
ไปทานข้าวกันได้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่
ขอบคุณน้องรถจ้า
วงพรหมพิจิตรย้อนยุคจะเปิดวงการแสดง
นู่นแหละค่ำนู่นแหละมาไวอยู่เด้
เราจะมี นางรำของพี่น้องชาวเขตสายไหม
โอ๊ ย
มารำถวาย
ยาวถึงปากซอย
องค์หลวงพ่อด ซึ่งเป็นศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดราชนิยมธรรม
แล้วมีที่นั่งกินหรือเปล่าอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
วัดหนองผักชีของเรา
เอามาจากไหนคะ
นะครับโดยประวัติโดยย่อ
เอามา จะข้าวโพดที่ไหนเอาเหรอ
ขององค์หลวงพ่อดำ
นั่นน่ะเขาให้ข้าวโพดมา
ซึ่งวิหารหลวงพ่อดำอยู่ด้านหลังเวที นะครับ
ยังไม่มีที่นั่ง
ท่านสามารถมากราบไหว้สักการะบูชา
แถวอยู่นี่แต่ที่นั่งอยู่ไหน
นะครับขอพร
<laughs> อย่ารัดอย่ารัด
องค์หลวงพ่อดำนี้เป็น
อย่ารัด เด็กเส้นไปดักหน้านะเมื่อกี้เนี่ย
ของทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชี
ขอบคุณนะคะ เสียงดังเสียงดังดังลำดังลำไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
องค์หลวงพ่อดำได้ลอยน้ำมานะครับประวัติโดยย่อ องค์หลวงพ่อดำ
นี่ อันนี้คือลำอะไรนะ
ได้ลอยน้ำมา
ลำ ตะลุงสากลพุนาพุนะ
แล้วมาโผล่ท่าน้ำ ของวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชี
คนที่ลำตะลุงสากลได้คือเขาจะมีความคล่องว่องไวนะคะ
พี่น้องในชุมชน ได้ร่วมกันอัญเชิญขึ้น
คนไหนช้าอย่างเราเราก็ไต่
แต่องค์หลวงพ่อดำก็ยกไม่ขึ้น
ปูไต่
และเจ้าวาดวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชี ได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญ
เด็กเด็กห้ามแตกแถว
ขึ้นมาประดับไว้ ที่ในพระอุโบสถของทางวัดราชนิยมธรรมของ
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเราไปชมพาไปชมงานก่อน
หนองผักชีของเรา
พาไปชมงานก่อนนะคะ
ในปีพระพุทธ ศักราช
แป๊บนึง
สองพันสี่ร้อย
ให้เขาให้เขาเรียงคิวไปเถอะ
แปดสิบห้า นะครับ
เดี๋ยวพาไปชมอ่า
ซึ่งผ่านมา
เดี๋ยวมาเด้อ
หลาย สิบปีแล้ว
เรียงยืนยืนเข้าแถวไปก่อน
นะครับเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดราชนิยมธรรม
เดี๋ยวพาไปชมงานก่อน
หลังจากท่านสิ้นสักการะองค์หลวงพ่อดำเสร็จแล้ว นะครับ
มาค่ะ
ท่านก็ไปกราบไหว้
เดินดูร้านอาหาร
อดีตเจ้าวาด วัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเรา อันมีองค์หลวงพ่อดำ หลวงพ่อปั้นหลวงพ่อแอลหลวงพ่อเที่ยงและหลวงพ่อสูงอดีตเจ้าวาดวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีที่
ไลฟ์ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดึกอุ้ย
ด้านหลังบ่อ ลอยกระทง
จิ้งหรีด
นะครับที่มณฑปหลวงพ่อสูงนะครับขอกราบเรียนเชิญพี่น้อง
สวัสดีครับ อู้นี่เป็นๆเลยนะเนี่ย
ชาววัดหนองผักชีของเรานะครับ
<laughs>
ร่วมงานสืบสานประเพณีไทย วันเพ็ญเดือนสิบสอง วัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีร่วมกับสำนักงานเขตสายไหม
กินเป็นด้วยเหรอเนี่ยตัวเล็กตัวน้อย แล้วเดินชม
มีผู้อุปการะคุณดังนี้
จิ้งหรีดก็มี
พลตรีบุญแล คุณธนิสรบุญเรือน และครอบครัว เจ๊ลำไย
เมื่อ
หมูสะเต๊ะ
เมื่อวานนี้ก็ว่าฝนตกใส่
บริษัทกิติวัฒน์การบัญชีและกฎหมายจำกัด
หมาล่า
โรงรับจำนำเทพรักษ์พหล
<laughs>
ท่านดรสมชายเวสารัชตระกูล
หาแต่ของกินเนาะ จะไม่ผอม <laughs> จะไม่มีทางผอม
ท่านสก
หาแต่ของกิน
ดร รัตติการแก้วเกิดมี สภา
โอ้โหตำยำ
วัฒนธรรม เขตสายไหม
เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปถึงนู่นนะคะเพราะตอนนี้เขาเรียง
สำนักงานเขตสายไหม สายไหมต้องรอด
เข้าแถว
โดยคุณเอกภพ
เข้าแถวรับก๋วยเตี๋ยวอยู่
เหลืองประเสริฐ
สวัสดีนะคะ
ที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไท ดูรพาขีดตก ต้องคาแคร์
น้ำส้ม
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
อาหารก็เนาะจะมีที่วัดจะมีแทบทุกที่
จะไปลำเรื่อง เรื่องถึงต้องคาแคร์
นะคะ
นะครับ
จะคล้ายๆกันแต่ละที่ โอ้นี่ถ้า ถ้าถ้าจะกลับบ้านรีบซื้อเลยนะเนี่ยตอนนี้อีกนาน
ปัญญา ปัญญาของชีวิตนะครับเรา
ที่วัดเขาก็ให้จอดรถฟรีสบายๆนะคะ
พี่น้อง เป็นอย่างสูงนะครับ
ปังนึ่งไส้ทะลัก
สวัสดีครับ
วันนี้ร้านไม่ค่อยเยอะปีนี้ร้านไม่ค่อยเยอะ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยตรงนี้แบ่งเป็นสามซอยสี่ซอยเนี่ยตรงนี้ต้องแบ่งเป็นสองสองแถวอะ ปีนี้โล่งเลย ทางเดินโล่งเลย
สำหรับนางรำนะครับ
เอามือไหนถือ
ที่จะรำไหว้ บวงสรวง องค์หลวงพ่อดำนะครับ
นี่อร่อย
ถ้าท่านพร้อมแล้ว ท่านมาแจ้งที่ทางเวทีด้วยนะครับ
ชุบแป้งทอด
และท่านจะรำดนตรีสด
ยำปู
หรือจะรำซาว ถ้ามีซาวให้ท่านนำมาเลยนะครับ ทาง เวทีรำวง ก็จะได้ดำเนินการให้ท่าน รำกัน วันนี้นะครับเรามีนางรำรำวงย้อนยุคมาโดยเฉพาะนะครับ
นาง
เราจะไม่ใช้นางรำ
นางลำเดินช้อปปิ้งอยู่
ของชาวบ้าน นะครับเป็นวงของ พรหมพิจิตรย้อนยุค ผมก็ไม่รู้ว่าเอาคำว่าพิจิตร เป็นคนพิจิตรหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เพราะผมเองเป็นคนพิจิตร
อืม
นะครับ
โอ้ยำลูกชิ้น หมูทอดไปดูเวที อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายกับเรือเลย <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายกับเรือเลย แต่หาถ่ายกับเรือก่อน อันนี้ยังไม่มืดนะ คนก็มาดึกๆนะคะ คนก็จะมาแบบ สองทุ่มสามทุ่ม แต่ถ้าบางคนเขาสะดวกมาหัวค่ำ ก็มากันก่อน ทุกวัดอ่ะนะส่วนมากคนมาดึกๆนะคะ
ไปบ้านไปกินที่บ้านก็เดินมาใหม่
อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย วันนี้ เอฟ ซี ไปทางไหนเอ่ยลอยกระทงนะคะ ส่วนมากถ้าไกลแม่น้ำเนาะก็จะมีแบบสระจำลองอย่างนี้นะคะ เป็น สระจำลองไว้กลางกลางเอ่อวัดเลย แต่ถ้าว่าบางวัดเขาติดแม่น้ำ ก็สบายนะคะ อ่า นางนพมาศ ประกวดนะทางนู้นเป็นเวทีประกวด นางนพมาศ มีสองเวทีนะคะ วันนี้หนึ่งเวทีทางนู้นแล้วก็เวทีทางนี้เป็นเป็นเวทีรำวงย้อนยุคจะมีนางรำที่เป็นแบบ วัย วัยกำลังสวยเลยค่ะ ใส่แบบใส่สั้นๆ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมอีกดึกๆรอบดึกนะคะเขาจะรำวงอ่าชุดนี้เขาจะใส่แบบ โอ้โห เราเป็นผู้หญิงยังตาค้าง <laughs> ชอบดู <laughs> เราเป็นผู้หญิงเรายังแบบย ยืนตาค้างอ่ะ อืม อ้าว ทำไมเขามารอตรงเนี้ย อ๋อมายืน ไม่มีไม่มีโต๊ะเหรอ ป้าดยืนกิน จะมา กินยังพี่ตั้ม บ่กินซ้ำ ไปหานั่งกินอันข้าวปุ้นดีกว่าบ่ มีหม่องนั่ง หาแล้วว่าเขายืนเฮ็ดหยังยืนกิน เขาคือบ่หาเก้าอี้ให้เขาให้เฮาคือปีที่แล้ว ป้าดเฮ็ดบาปเนาะ ผู้ใดโทรมาบัดนี้ อยู่ที่ไหนครับ อันนี้อยู่อยู่เอ่อสะพานใหม่พหลโยธินห้าสิบสองนะคะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวนะคะ สายก็เข้า โอ้ยเนาะ ถ้าสายเข้ารับสายนี่ตัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์รอบดึกจะมีรำวงย้อนยุคมาจากพิจิตรนะคะ จากพิจิตรพิจิตร